ไม่ทราบว่าท่านปรมาจารย์ตงมาที่นี่ด้วยเหตุผลอะไร ทำไมเจ้าไม่ลองไปถามบุตรของเจ้าดู เจ้าช่างให้กำเนิดบุตรที่จริงๆ แถมมันยังกล้าบอกว่าข้าเป็นยายแก่แล้วยังจะทุบตีข้าอีก เขากล้าทำร้ายศิษย์ของเกาะลอยฟ้าของข้าด้วยซ้ำ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าข้ากลัวคนอื่นจะว่าข้ารังแกคนอ่อนแอ ข้าคงฆ่ามันไปแล้ว ตอนนี้เจ้าเป็นจักรพรรดิของพระราชวังซื่อถู งั้นก็มารับความโกรธของข้าแทนมันซะ ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไร แล้วนางไปหรือยัง นางกลับไปนานแล้วขอรับ ซื่อถูเฉียไอ้ลูกสารเลว เรียกมันมาหาข้าเดี๋ยวนี้ ท่านพ่อ ฮะสถานการณ์แบบนี้เจ้ายังกล้าเรียกข้าว่าพ่ออยู่หรือไง ท่านพ่อท่านพูดอะไร เกิดอะไรขึ้นกับท่านกัน เฮ้อ ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าข้าคงไม่เป็นแบบนี้หรอก ท่านมาตีข้าทำไมกัน ข้าเลยอยากจะฆ่าเจ้าทิ้งจริงๆ เจ้าบ้าไปแล้วหรือไงถึงได้บุกไปยังเกาะลอยฟ้าของสำนักตงเทียนนะ เจ้าไม่รู้หรือไงว่าที่นั่นเป็นสถานที่แบบไหน ไอ้ลูกทรพี ถึงแม้ว่าข้าจะแก่แต่วันนี้ข้าจะขอทุบเจ้าให้ตายเลย หลังจากนั้นไม่นาน ที่เจ้าพูดว่าไม่เคยไปเกาะลอยฟ้าเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นหรอ ข้าไม่เคยไปอย่างแน่นอน เรื่องนี้จะต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิด ดูเหมือนมันจะไม่ใช่แบบนั้น ช่างมันเรื่องนี้ข้าจะจัดการเอง ตอนนี้เส้นทางแห่งสวรรค์กำลังจะเปิดแล้ว เจ้าจะต้องรีบเพิ่มความแข็งแกร่ง อย่าได้ทำพลาดเด็ดขาด ท่านพ่อท่านจะต้องรีบหาตัวคนร้ายมาให้ข้าเร็วๆล่ะ ตั้งแต่ข้าเกิดมายังไม่เคยโดนทุบตีขนาดนี้มาก่อนเลย เจ้าไปสืบมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ขอรับ 3 วันต่อมา นั่นมันใครกันดูภูมิหลังไม่ธรรมดา นี่เจ้าไม่รู้เรื่องหรือไงว่าอัจฉริยะจาก10พระราชวังกำลังจะมาที่นี่นะ อัจฉริยะจาก10พระราชวังมาแล้ว ดูเหมือนเส้นทางแห่งสวรรค์กำลังจะเปิด ในที่สุดก็มาถึงสักที จื้อหวงเฉียนฟู่ ในที่สุดท่านก็มาถึงสักทีท่านพี่ ข้ารอท่านมาตั้งนานแล้ว เจ้ากำลังพูดอะไร เจ้ามาอยู่ที่สำนักตงเทียนตั้งนานแล้ว ทำไมถึงยังอ่อนแอขนาดนี้กัน ข้าจะเทียบกับพรสวรรค์ของท่านได้ยังไงกัน หน้าที่ของข้าก็แค่กำจัดมดปลวกที่กล้าท้าทายท่านก็เท่านั้น อย่างน้อยก็ยังดีที่เจ้ารู้ รอข้าก่อนเถอะ นี่คือข้อมูลของอัจฉริยะจาก10พระราชวัง ข้าได้เขียนรายละเอียดไว้ทั้งหมดแล้ว พวกเขาแข็งแกร่งจริงๆนั่นแหละ ไม่มีใครอยู่ต่ำกว่าระดับเฝิงหยุนเลย เส้นทางแห่งสวรรค์จะมีเพียงแค่ผู้แข็งแกร่ง 13 คนเท่านั้นถึงจะเข้าไปได้ แต่ทุกคนก็รู้ความจริงอยู่ว่า 10 อันดับแรกเป็นของพระราชวังทั้ง10 ที่เหลืออีก 3 ก็เป็นของสำนักตงเทียน ในตอนนั้นศาลาเหวินหยวนมีศิษย์ที่มีความสามารถเยอะมากเกินไป พวกเขาอัจฉริยะจากพระราชวังทั้ง10ไม่ต้องการที่จะมีคู่แข่งเพิ่ม พวกเขาจึงร่วมมือกันเพื่อทำลายศาลาเหวินหยวน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เจ้าแน่ใจนะว่าจะสามารถทำได้นะ ช่างเถอะตอนนี้หลินเฟยเอ๋อกับซื่อถูเสียบไงบ้าง ข้ากำลังจะพูดเรื่องนี้อยู่พอดี ตอนนี้ความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองดูเหมือนกำลังจะจบแล้ว สาเหตุน่าจะเป็นเพราะหลินเฟยเอ๋อในช่วง3 ปีที่ผ่านมานางไม่มีความก้าวหน้าในการฝึกฝนเลย ไม่มีความก้าวหน้ามา3 ปี นี่มันเรื่องบังเอิญหรือเปล่า ข้าถูกขังไว้เป็นเวลา3 ปี นี่คงจะเป็นกรรมของนางสินะ เจ้าคิดยังไง มาร่วมมือกับข้าสังหารคนอื่น หลังจากนั้นเราค่อยมาต่อสู้กัน เพื่อชิงอันดับ แต่ก่อนที่เจ้าจะมาร่วมมือกับข้า ข้าจะต้องดูสักก่อนว่าเจ้ามีคุณสมบัติพอหรือเปล่า ต่อสู้อย่างนั้นเหรอ ไม่ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่ข้าจะมาเผยไพ่เด็ดของข้า ตอนนี้เจ้าหลี่ซ่งเทียนเองก็ศาลาเหวินหยวนเจ้ารู้หรือยัง ข้าได้ยินมาว่าหลี่ซ่งเทียน เป็นเพราะเขาศาลาเหวินหยวนถึงกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ข้าเคยบอกให้น้องชายเจ้าไปจัดการแล้วแต่ก็ไร้ประโยชน์ ทำไมเจ้าไม่มาช่วยข้าล่ะ ไม่ต้องห่วง ตอนนี้เหล่าปรมาจารย์กำลังมา คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม ปากเสีย ท่านปรมาจารย์มีรูปร่างสวยงามเหมือนนางฟ้า นางมาจากดินแดนนอก เจ้าอย่าได้พูดอะไรอีก ขออภัย เป็นข้าที่กล่าวไม่ถูก หยุดพูดได้แล้ว พวกเขามากันแล้ว น้องเย่ว ข้าไม่คิดเลยว่าดินแดนแห่งนี้จะมีพลังวิญญาณบางขนาดนี้ หลังจากการประเมินจบ ข้าว่าพวกเราต้องรีบกลับแล้วละ เกาหัว ถ้าไม่ใช่เพราะตาแก่บรรพชนของตระกูลซื่อถู ใครจะเต็มใจมากัน ข้าจินตนาการไม่ออกจริงๆว่าอัจฉริยะไหนจะถือกำเนิดในที่แบบนี้ อย่างเย่ว ฮ่าฮ่า ดูเหมือนเจ้าจะพูดผิด อย่าลืมสิว่าพวกเราเองก็มีภารกิจเกี่ยวกับจักรพรรดิหมิงเหมือนกัน นี่จักรพรรดิหมิงมาจากดินแดนนี้จริงๆงั้นเหรอเนี่ย เรื่องของจักรพรรดิหมิงกลายเป็นเรื่องต้องห้ามของที่นี้และไม่มีใครกล้าพูดเรื่องนี้ ยังไงซะ พัดหมิงเองก็เป็นคนที่เคยพาเส้นทางแห่งสวรรค์และก็จบลงอยู่ที่นี่ แม้ว่าจักรพรรดิหมิงจะมีความสามารถแค่ไหนแต่เขาก็หยิ่งเกินไปจนต้องอยู่ที่นี่ ภารกิจของเราคือการทำลายเศษซากของจักรพรรดิหมิง หวังว่ามันจะเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วกัน ข้าเองก็สืบมาแล้วศิษย์ของจักรพรรดิหมิงมีเพียงแค่คนเดียว และเขาเองก็สืบหาประวัติของจักรพรรดิหมิงมาหลายปีแล้วเช่นกัน พวกเราก็แค่กระจายข่าวไปว่าพวกเรามาแล้ว เดี๋ยวมันก็คงมาเองนั่นแหละ ข้าจักรพรรดิของพระราชวังซื่อโถเป็นตัวแทนของพระราชวังทั้ง10ขอต้อนรับปรมาจารย์ทั้งสองท่าน ถ้าจำเป็นจะต้องสุภาพ ก่อนที่พวกเราจะเดินทางมาที่นี้ บรรพชนของพวกท่านเองก็กล่าวถึงพวกท่านอีกด้วย เอาละเรามาคุยถึงเรื่องลูกชายของท่านกันเถอะ เขาคงจะเป็นตัวแทนของอัจฉริยะทั้งหลายสินะ ฮ่าฮ่าข้าไม่คิดเลยว่าบรรพชนของพวกเราจะยังคิดถึงข้าอยู่ ข้าจะไม่ทำให้บรรพบุรุษเสียหน้าอย่างแน่นอน ท่านปรมาจารย์ทั้งสองนี่คือลูกชายของข้าซื่อถูเสีย เขาเป็นตัวแทนของพระราชวังซื่อถูที่จะเข้าร่วมในครั้งนี้ คารวะท่านปรมาจารย์ทั้งสอง สมที่เขามีเชื้อสายมาจากพวกท่าน เขามีพรสวรรค์จริงๆ ต่อไปนี้เจ้าเรียกข้าว่าเยี่ยวเอ๋อก็พอ นางเป็นผู้หญิงที่งดงามจริงๆ สมแล้วที่เป็นผู้ฝึกฝนแดนอมตะ ซื่อถูเฉีย เจ้าพาท่านปรมาจารย์เย่วไปทำความรู้จักกับสถานที่ของสำนักตงเทียน และอย่าลืมดูแลเธอให้ดี ท่านปรมาจารย์เย่วเอ๋อแข็งแกร่งมาก ถ้าซื่อถูเฉียทำได้แล้วก็ ท่านพ่อไม่ต้องห่วง ข้าจะดูแลพวกเขาเอง ทุกท่านโปรดเลือกสถานที่ที่จะเปิดเส้นทางแห่งสวรรค์เถอะ ท่านไม่ต้องกังวล ข้าได้จัดเตรียมคนเอาไว้แล้ว10คน อีก3คนเดี๋ยวข้าจะรีบหามาจัดการให้ ปรมาจารย์ซื่อถู เจ้าคิดยังไงกับอีก3คนที่เหลือ ไม่ว่าท่านจะคิดอะไร ก็อย่าได้ไปเลือกคนของศาลาเหวินหยวนแล้วกัน ใช่แล้ว ตอนนี้ศิษย์ของศาลาเหวินหยวนมีความสามารถมากเกินไป เราไม่ควรเลือกพวกมัน ไม่ได้ยังไงพวกเราก็ต้องเลือกพวกมันด้วย ปรมาจารย์ซื่อโถ เจ้าคิดจะทำอะไร ความคิดของเจ้าคือจะใช้โอกาสนี้จับพวกมันทั้งหมดเลยอย่างนั้นหรอ ใช่แล้ว พวกเราจะต้องทำลายศาลาเหวินหยวนให้สิ้นสุดให้ได้ แม้ว่าพวกมันไม่อยากไป พวกมันก็ต้องไป แต่ครั้งนี้อัจฉริยะจากพระราชวังทั้ง10มารวมตัวกัน เกรงว่าศาลาเหวินหยวนคงจะต้องถูกทำลายให้สิ้นซากในคราวนี้